สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเกี่ยวกับนวัตกรรมชุดกิจกรรมการเรียนรู้ไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ระยอง ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
ค่ะ เนื่องจากปัญหาภาวะโลกร้อนกำลังส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของประเทศไทย อาทิเช่น การเกิดขึ้นเองของไฟป่าในภาคเหนือ การขาดแคลนน้ำของจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปัญหาทรัพยากรชายฝั่งที่เกิดการขาดแคลน เนื่องจากการเปลี่ยนอุณหภูมิของน้ำทะเลในภาคใต้และภาคตะวันออก ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของผลกระทบจากภาวะโลกร้อน แต่เยาวชนยังไม่มีความตระหนักถึงผลกระทบของพลังงานต่อสิ่งแวดล้อมจากปัญหาดังกล่าว ผู้วิจัยจึงคิดทำกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องพลังงานไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพ ค่ะ ต่อมานะคะ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่งก็คือเพื่อพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องพลังงานไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ระยอง ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ก็คือมาตรฐาน แปดสิบต่อ แปดสิบ ค่ะ สองนะคะ เพื่อนำชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องพลังงานไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพ และ สาม เพื่อไปเผยแพร่ให้โรงเรียนมัธยมศึกษา ประถมศึกษา และสมาชิกในชุมชนได้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการจัดการเรียนรู้โดยเน้นการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐานนะคะ หรือว่า Project Based Learning ค่ะ โดยจะมีทั้งหมดด้วยกันนะคะ ห้า ชุดกิจกรรมค่ะ เริ่มจากชุดกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับก๊าซชีวภาพนะคะ ชุดกิจกรรมที่สองนะคะ คือเทคโนโลยีในการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพค่ะ ชุดกิจกรรมที่สามนะคะ หลักการการทำงานของการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพค่ะ ชุดกิจกรรมที่สี่ค่ะ ลงมือทำถังหมักก๊าซชีวภาพเพื่อผลิตไฟฟ้าที่โรงอาหารโรงเรียนนะคะ และชุดกิจกรรมที่ห้าค่ะ ชุมชนร่วมกันผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการทดลองค่ะ ซึ่งการทดลองครั้งนี้นะคะ จะเป็นการใช้รูปแบบของการทดลองแบบ One Group Pre-Test Post-Test Design นะคะ โดยมีรูปแบบของการวิจัยดังนี้นะคะ คือจะใช้ ที หนึ่ง คูณ ที สอง นะคะ เมื่อ ที หนึ่ง เนี่ยแทนการทดสอบของการก่อนเรียนค่ะ X นะคะ แทนการเรียนโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ แล้วก็ ที สอง นะคะ แทนการทดสอบการหลังเรียนค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นการสรุปผลการทดลองนะคะ ซึ่งผลการวิเคราะห์ประสิทธิภาพชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องพลังงานไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพพบว่ามีประสิทธิภาพ แปดสิบเจ็ดจุดสอง นะคะ ต่อ แปดสิบสองจุดศูนย์ห้า นั่นเองนะคะ ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผลสัมฤทธิ์นะคะ ทางการเรียนของนักเรียนหลังการเรียนนะคะ โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องพลังงานไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพ ซึ่งจะมีความสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่สำคัญค่ะ และก็มีผลการวิเคราะห์นะคะ ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องพลังงานไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพสำหรับนักเรียนนะคะ ก็จะมีค่าเฉลี่ยรวม กับ สี่จุดสอง แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ค่ะ
กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับก๊าซชีวภาพค่ะ โดยเราเนี่ยก็จะจัดการเรียนรู้นะคะ โดยให้ผู้เรียนได้มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับก๊าซชีวภาพค่ะ โดยไปกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ เราเนี่ยก็จะให้ทำการดูคลิปค่ะ ดูคลิปการเกิดก๊าซชีวภาพนะคะ แล้วให้ผู้เรียนเนี่ยสร้างแผนผังมโนทัศน์กระบวนการเกิดก๊าซชีวภาพมาค่ะ กิจกรรมที่สอง เทคโนโลยีในการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพค่ะ จัดการเรียนรู้โดยให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีในการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพค่ะ โดยเราจะใช้ไปกิจกรรมที่สองนะคะ โดยให้ผู้เรียนเนี่ยได้ดูคลิปเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพค่ะ แล้วก็ให้ผู้เรียนตอบคำถามนะคะ กิจกรรมที่สามนะคะ หลักการทำงานของการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพค่ะ โดยเราเนี่ยก็จะจัดการเรียนรู้นะคะ โดยให้ผู้เรียนได้มีความรู้เกี่ยวกับหลักการทำงานของการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพค่ะ โดยเราเนี่ยก็จะให้ออกแบบทางวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็จะให้คิดค้นค่ะ โดยเราจะให้คิดค้นการทดลองที่เกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพค่ะ กิจกรรมที่สี่นะคะ ลงมือทำถังหมักก๊าซชีวภาพเพื่อผลิตไฟฟ้าที่โรงอาหารที่โรงเรียนค่ะ แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะ เราไม่สามารถไปผลิต ก๊าซชีวภาพเนี่ยที่โรงเรียนได้ค่ะ พวกเราก็เลยเริ่มต้นที่บ้านของพวกเราก่อนนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกค่ะ พวกเราเนี่ยก็จะเตรียมเศษอาหารนะคะ เศษอาหารนี้ก็จะเป็นเศษอาหารที่เหลือใช้จากในครัวค่ะ เราก็จะทำการนำไปหมักต่อไปนะคะ ส่วนขั้นตอนที่สองค่ะ เราก็จะนำเศษอาหารมูลสัตว์เนี่ยมาใส่ในถังหมักค่ะ เพื่อทำก๊าซมีเทนนะคะ ส่วนขั้นตอนที่สามเนี่ยพอเราได้ก๊าซมีเทนแล้วนะคะ เราก็จะใช้ก๊าซมีเทนเนี่ยมาใช้เป็นก๊าซหุงต้มในการต้มหม้อนึ่งไอน้ำนะคะ พอหม้อนึ่งไอน้ำเนี่ย